สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง อัญญา แปดเก้าเก้า ดี ดี ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว คุณสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ ราศีธนู พระราหูย้ายเข้าเรือนพันธุ เรามาดูพลังงาน ชาวราศีธนูส่วนใหญ่จะเป็นอย่างไร พระราหูย้ายนะคะ เต็มสตรีมเต็มรูปแบบแล้วนะคะ บางท่านอาจจะเริ่มได้รับผล หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เกิดขึ้นในเรื่องของพันธุ คือหมายถึงญาตินะคะ ความเป็นญาติ Eight of Swords แปดดาบ The Moon Five of Swords ห้าไม้เท้า King of Swords Three of Cups สามถ้วย Nine of Swords King of Cups Three of Swords Wheel of Fortune Six of Swords หกดาบ ใต้ไพ่เป็น Six of Wands พลังงานของชาวราศีธนูองค์รวมส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูซึ่งแน่นอนว่าเป็นธาตุไฟนะคะ จัดอยู่ในกลุ่มของธาตุไฟ ธาตุไฟก็คือชาวเมษสิงห์ธนู ซึ่งราศีธนูน่าจะเป็นปลายธาตุไฟนะคะ ซึ่งตัวตนของคุณเองชาวราศีธนูคุณจะมีความอ่อนโยน อ่อนหวาน ใจดีมีเมตตา อยู่ในความเป็นราศีธนู อยู่ในความเป็นธาตุไฟของคุณด้วยนะ บางท่านคุณอาจจะมีดาวศุกร์หรือดาวจันทร์ที่ค่อนข้างจะโดดเด่น เกี่ยวกับเรือนราศีธนูนะคะ อันคิดว่าช่วงนี้คุณถ้ามีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์ได้ร่วมโครงการหรือได้ร่วมทำกิจการห้างหุ้นส่วนใดๆก็ตาม ที่จะต้องมีงานขอบข่ายของงานไปเกี่ยวข้องกับญาติของคุณ หรือคนที่อยู่ในแวดล้อมของคุณ มีญาติเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของหน้าที่การงาน คิดว่า อืม คุณจะต้องพยายามที่จะรักษานะ รักษาความเป็นญาติของคุณเอาไว้ จะต้องพยายามที่จะไม่ให้เกิดปัญหาการทะเลาะ บางท่านอาจจะมีการทะเลาะถกเถียง มีการผิดใจเกิดขึ้น มีการวิวาทะเกิดขึ้นกับญาติของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ส่วน energy ของบางท่านก็อาจจะได้กลับไปยังครอบครัวของคุณถิ่นฐานบ้านเกิดของคุณที่คุณได้มีการจากมา อาจจะจากมาทำงาน หรือจากมาเพื่อที่จะมาอยู่กับครอบครัวของคุณ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปหาบริวารพี่น้องของคุณ วงศาคณาญาติของคุณ ญาติของคุณนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะ คุณอาจจะได้ติดต่อพบปะพูดคุยญาติของคุณ ค่อนข้างที่จะบ่อยขึ้น และ อาจจะมีงานรื่นเริงงานบันเทิงใจหรือมีงานใดก็ตามกิจการใดก็ตามกิจกรรมใดก็ตามที่ ต้องไปเกี่ยวข้องกับญาติๆของคุณนะคะบางท่านคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางโยกย้ายกลับไปอยู่ ยังบ้านเกิดเมืองนอนยังจังหวัดเกิดของคุณได้นะคะ เอ่อสำหรับ เรื่องของความรักอันคิดว่า คุณอาจจะมีอิทธิพลของญาติๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะได้พบเจอกับคนรักคู่รักของคุณที่มาจากญาติๆคุณแนะนำให้ หรือเพื่อนของคุณแนะนำให้บริวารของคุณแนะนำให้คุณได้รู้จัก นะคะ มีเกณฑ์ ที่จะ เอ่อได้รับความรักใหม่ๆเกิดขึ้น ก็เป็นได้ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะ มีความห่างไกลจากคนรักจากครอบครัวของคุณเนื่องด้วย การที่คุณกลับภูมิลำเนาเดิม หรือ อาจจะมีการโยกย้ายไปเพื่อตั้งถิ่นฐานบ้านเกิด ที่อยู่ที่อาศัยใกล้กับคนรักของคุณก็ได้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีการได้ ดูแลรูปร่างตัวเอง แต่งตัวให้ดูดีขึ้นทำทรงผมใหม่ เปลี่ยนสีผม ลดน้ำหนักออกกำลังกายนะคะ หรือ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยน วงจรชีวิตในการดำเนินชีวิตของคุณประจำวัน หรือเข้าไปข้องเกี่ยวกับครอบครัวของคุณได้ติดต่อสื่อสาร กับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย บุตรบริวารเพื่อนเก่าๆของคุณ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการเดินทางโยกย้ายกลับไปอยู่ยังภูมิลำเนาเดิมของคุณ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เอ่อ เริ่มชัดเจนขึ้นตั้งแต่นี้ไป ปีครึ่งนะคะเป็นช่วงเวลาหนึ่งปีครึ่งนะ ก็ขอให้คุณ เอ่อ ใช้ช่วงเวลาที่มี ได้กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่รวมถึงได้กลับไป เอ่อ ติดต่อ สื่อสาร กับ คนที่เป็นญาติของคุณเพื่อนเก่าๆของคุณ หรือคนที่คุณเคยดีลงานด้วย นะ ส่วนในเรื่องของงานมองว่าคุณอาจจะมีงานเข้ามามากนะคะมีงานเข้ามามากหรือมีโอกาสที่จะได้ รับโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องเลื่อนเงินเดือนนะส่วนบางท่านก็มาถึงรูปเวลาที่คุณอาจจะต้องห่างไกลจากคนรักหรือมีการ เอ่อ move ออกไปจากคนรัก นะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนใหม่ๆก็ได้ นะคะ มีโอกาสเกิดขึ้น ถ้าหากพื้นฐานดวงชะตาของคุณเรื่องความรัก เอ่อ อยู่ในจุดที่ดี เรื่องของพระราหูที่ย้ายเข้าเรือนพันธุก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมาย เกี่ยวกับคนรักคู่รักของคุณนะคะ แต่ ให้สังเกตว่าช่วงเวลาจากนี้ไปคุณจะได้กลับไปข้องเกี่ยวกับ คนที่เป็น ครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นญาติของคุณเพื่อนของคุณ หรือคนที่อยู่ อาศัยเป็นบริวาร ลูกหลานบุตรบริวารของคุณมากยิ่งขึ้น จะได้มีการติดต่อได้มีการพบปะ เอ่อ ได้มีการเดินทางไปมาหาสู่กันมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนี้ไปชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะไปเกี่ยวข้องกับญาติๆของคุณมากขึ้น นะ บางท่านก็มีการโยกย้าย กลับมาอยู่ยังภูมิลำเนาเดิมของคุณนะคะ นะ นี่คือ energy โดยรวมของราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า จักรวาลและไพ่จะส่งสัญญาณใดบอกกับ คุณ ให้ทราบเป็นพิเศษไหม จักรวาลมีสิ่งใดจะไกด์ไลน์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนู เพิ่มเติมหรือไม่คะ ขอดูหน่อยนะคะว่าพลังงานที่จักรวาลต้องการจะสื่อสารกับ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคือเรื่องใดสำคัญ Page of Wands The Sun Queen of Swords Nine โอ้ ขออภัย ไม่ใช่ Nine นะ King King of Cups ไพ่นายออกมาจริงๆด้วยค่ะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Seven of Swords Three of Wands สามไม้เท้า Death อันคิดอยู่นะ Death ก็ออกมาพอดีเลย Chariot The Hangman โอเค Soulmate Twin Flame ก็ได้นะคะไพ่คู่รัก คู่รัก ศักดิ์สิทธิ์ คนรัก เนื้อคู่ คู่แท้ ได้หมด พลังงานของชาวราศีธนูนะ ถ้าไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ก็จะเป็นสถานการณ์ที่เริ่มจะเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ คิดว่าชาวราศีธนู ส่วนใหญ่ก็จะมีประเด็นในเรื่องของความรักที่ทำให้คุณคิดมาก ความรักที่ห่างไกลเพราะหน้าที่การงาน ความรักที่ทำให้คุณคิดมาก เพราะว่ามีการจบ มีการจากกันไป move on จากกันไป แล้วทิ้งบาดแผล ทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดเอาไว้ให้คุณได้ มีส่วนเยียวยาหัวใจ และเมื่อคุณได้เยียวยาหัวใจแล้ว healing หัวใจแล้ว ตกตะกอนได้แล้ว หายเจ็บปวด หายเศร้าแล้ว ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น และความรักครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจน เป็นความรักที่เป็นฟ้าหลังฝน เป็นความรักที่มีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะคะ หากคุณรู้สึกไม่มั่นใจลังเล ว่าคุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ดีหรือไม่ ขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ขอให้คุณพยายามที่จะลบล้างพลังงานเก่าๆออกไปนะคะ นะ เดี๋ยวอันจะดูต่อให้สักสามใบว่าไพ่ต้องการจะสื่ออะไรเพิ่มเติม ในเรื่องของความรัก อืม ถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อ ราหูที่ย้ายเข้าราศีธนู เกี่ยวข้องกับภพเรือนพันธุ ก็คงจะเกี่ยวกับความรักซะส่วนใหญ่นะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้จบความรักครั้งเก่า ว้าว Soulmate นะคะ Soulmate Twin Flame The Star ไพ่ออกมาย้ำนะคะ ว้าว Four of Cups สี่ถ้วยนะคะ ใต้ไพ่ สำทับการันตีว่าเป็น The World จุดจังหวะนี้นะ ชาวราศีธนู คุณอาจจะได้พบเจอกับคู่รักที่เป็น Love Lover นั่นคือคู่ แท้ของคุณ คู่ Soulmate ของคุณ คู่ Twin Flame ของคุณ มีโอกาสชัดเจนมากที่จะได้รับ โอกาสใหม่ๆจาก Divine จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่จะนำพาคนรักของคุณ มาให้คุณได้พบเจอและมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น เป็นไปได้ว่า Energy ที่จะได้พบชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างจังหวัด คนละถิ่นที่อยู่กันเป็นไปได้สูงนะคะ นะ นี่จะเป็นโอกาสอีกครั้งที่คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ คิดว่าจากนี้ไป คุณจะจับสังเกตได้ ถึงสัญญาณที่บอกว่าคุณจะได้มีการเริ่มต้นชีวิตความรักใหม่นะ ขอให้คุณเลือกใช้จุดจังหวะเวลาจากนี้ไปหนึ่งปีครึ่ง และจะเข้มข้นขึ้นนะ และจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณเกิดขึ้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของเรือนพันธุอย่างไร จะเป็นเกี่ยวกับความรักที่มีให้กับคุณพ่อคุณแม่ บุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือผู้คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานของคุณเพื่อนเก่าๆของคุณ หรือคุณอาจจะได้มีเกณฑ์พบกับคนรักใหม่ของคุณที่เป็นคู่แท้ เป็นรักแท้ เป็นรักที่มาจากอดีตชาติก็ตาม ขอให้คุณใช้จุดจังหวะเวลานี้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ด้วย การที่คุณ คิดให้รอบคอบนะคะ นะ คิดให้รอบคอบ แล้วจึงค่อยเริ่มต้นนะคะ ก่อนจะชัดเจนใดๆก็ตาม คุณจะต้อง เอ่อ ผ่านการใช้ วิจารณญาณพิจารณาความรักที่จะเข้ามา ในชีวิตของคุณนะ เป็นไปได้ทั้งคนใหม่และคนเก่าที่จะเข้ามา แต่แนวโน้มพลังงานก็คือเป็นคนเก่าๆที่คุณรู้จักอยู่แล้วในชีวิต จะได้กลับไปพบเจอกันอีก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในสมัยเรียน หรือเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาตินะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้น ด้วยความรักความเมตตากรุณาปรารถนาดีให้กันนะคะ อันก็ขอจบ คลิป ราศีธนูนะ ความรักชาวราศีธนูไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใช้ การพิจารณาให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจ เลือกใครเข้ามาในชีวิตอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้จะเป็นจุดจังหวะที่คุณได้ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ